สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับผมไมค์คนแสวงหาครับคนเล่าเรื่องคนเล่านิทานคนเล่านิยายปรัมปรานิยายพื้นบ้านนิยายชาวบ้าน เรื่องเล่าชาวบ้านครับเรื่องอาถรรพ์ไพรอาถรรพ์ป่า เรื่องเกี่ยวกับป่าดงพงไพรต่างๆครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องลึกลับ สักนิดหนึ่งเป็นเรื่องของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในประเทศลาวใกล้ๆบ้านเราเรียกว่าหมู่บ้านร้างกลางป่าหรือหมู่บ้านอาถรรพ์ครับ คือในลาวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ รัฐบาลไทยเนี่ยจะได้รับการขอร้องจากรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา ให้ช่วยตามหาหมอชาวอเมริกันนะครับชื่อชาวอเมริกาเนี่ยที่เข้าไปช่วยรักษาคนในประเทศลาวอ่ะและเกิดติดต่อไม่ได้หายตัวไปอ่ะทำให้รัฐบาลอเมริกันนะครับต้องการจะตามหาหมอคนนี้ โดยการช่วยเหลือจากรัฐบาลไทยเพราะการเดินทางเข้าประเทศลาวในในณตอนนั้นนะครับ การเดินทางจะไปประเทศลาวต้องเดินทางผ่านประเทศไทยจะสะดวกและสบายที่สุดง่ายที่สุด ดังนั้นครับ อพอรัฐบาลไทยได้ได้รับการขอร้องหรือได้รับการร้องขอจากรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยทางรัฐบาลไทยก็จัดชุดนำทางชุดคอยช่วยเหลือการเดินทางในครั้งนี้หรือชุดประสานงานน่ะ คอยช่วยรัฐบาลของสหรัฐคนของรัฐบาลอเมริกาเนี่ยที่จะเดินทางไปยังฝั่งลาวหรือประสานงานฝั่งลาวเนี่ยโดยมีผู้กองรพินจาเนกจานะนะครับสามตชดเป็นคนประสานงานในครั้งนี้ และก็ติดต่อคนนำทางฝั่งลาวไว้สองคน โดยจะเริ่มออกเดินทางจากประเทศไทยนะครับผ่านทางจังหวัดน่านเพราะตรงนั้นนะครับ จะใกล้กับหมู่บ้านของชาวลาวที่ชาวอเมริกันเข้าไปนะครับ เมื่อประสานงานตกลงรายละเอียดกันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เสร็จก็กำหนดวันเดินทางและเมื่อวันเดินทางมาถึงนะครับ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ของทางอเมริกาก็มาสามคนครับเจ้าหน้าที่ไทยสามคน แล้วก็เดินทางไปยังจังหวัดน่านครับ แล้วก็ไปพบกับคนนำทางฮะอ่าเป็นชาวลาวนะครับสองคนตรงชายแดนนะครับอ่าเพราะว่าทางติดต่อไปแล้วตรงชายแดนของจังหวัดน่านนะครับ ตรงนั้นนะครับสมัยก่อนนะอาจจะอาจจะเรียกว่าอ่าเป็นเขตอำเภออะไรผมยังไม่แน่ใจแต่ตอนนี้คืออำเภอเขตเขตอำเภอของอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ รวมทั้งหมดนะครับในคณะเดินทางครั้งนี้ก็มีประมาณนะครับแปดคน มีคนนำทางฝั่งลาวก็อธิบายว่าเนี่ยถ้าเดินทางจากตรงนี้นะตรงจากชายแดนตรงนี้ประมาณ สี่ห้า วันน่ะคือกำหนดอ่าอาจจะ คาดเคลื่อนไม่แน่นอนเพราะว่าการเดินทางในป่าเนี่ยไม่สามารถกำหนดเวลาได้ชัดเจนนะครับ แต่ก็จะบอกคร่าวๆไว้อย่างนั้นนะว่าจากตรงนี้ไปจะถึงหมู่บ้านแห่งนั้นนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ห้า วันก็อธิบายให้อ่าทั้งฝ่ายอเมริกันคนไทยได้รับรู้เออ เมื่อคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางทันทีครับ โดยคนนำทางชาวลาวสองคนนะครับก็เดินไปโดยมีเกวียนสองอ่าเขาเรียกว่าสองเล่มอ่านะครับผมมีควายเทียมเกวียนแล้วก็มีเกวียนไปสองเล่มโดยบรรทุกเสบียงอาหารเครื่องนอนและก็ยารักษาโรคเพื่อเพื่อจะเอาไปให้หมอคนนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ไปให้คนในหมู่บ้านนั้นด้วย เพราะช่วงแรกๆการเดินทางนะครับ จะเป็นป่าโป่ง พวกนายฝรั่งก็นั่งอยู่บนเกวียนบ้างเลย เดินลงมาข้างล่างมาสลับกันไป ส่วนตชดทั้งสามคนครับ เดินตามหลังเกวียนไปครับ เดินคุยไปกับคนนำทางมั่งอะไรมั่งนะครับ พอถึงตกเย็นครับ คนนำทางชาวลาวก็บอกว่าที่ชื่อสมหมายเนี่ย คือคนนำทางจะมีสองคนชื่อสมหมายกับสมชัยครับ ก็บอกว่าวันนี้เดี๋ยวพักตรงนี้นะเพราะข้างหน้าจะเริ่มเป็นป่าทึบแล้วเดี๋ยวจะหาที่พักยาก ทั้งหมดก็หยุดพักตรงนั้นเลยครับ โดยมีคนนำทางสองคนครับ จัดการเรื่องอาหารและที่พักจัดแจงอะไรให้เรียบร้อย พอเสร็จครับก็มานั่งกินกันก็แยกย้ายกันกินครับสองคนคนนำทางก็ไปกินกันสองคนครับ พวกอเมริกันแล้วก็กับกลุ่มทหารไทยไอ้ตชดไทยก็กินด้วยกัน ตอนนั้นเองครับ ผู้กองรพินก็มีโอกาสได้ซักถามกับชาวอเมริกันทั้งสามคนว่าเอ๊ะสาเหตุอะไรเนี่ยแบบทำไมต้องเข้าไปในหมู่บ้านที่ลึกของลาวขนาดนั้นเลย ซึ่งโชคดีครับอเมริกันทั้งสามคนเนี่ยเข้ามาทำงานในไทยแบบติดต่อคนไทยมาหลายปีก็พอพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยก็ก็ไม่นิดหน่อยก็พอคุยสื่อสารก็รู้เรื่องนะครับ ก็ทำให้แบบสื่อสารกันง่ายขึ้นนะโดยทั้งสามคนนะชื่อสตีฟเนี่ยเป็นหัวหน้าโจนาธานเนี่ยกับจอห์นนี่เนี่ยเป็นผู้ร่วมคณะสตีฟซึ่งเป็นหัวหน้ากันครั้งนี้ก็บอกกับผู้กองรพินว่าหมอโทมัสเนี่ยนะฮะที่เราจะไปตามเนี่ยเป็นหมอเนี่ยชื่อโทมัส ทำงานให้กับ ยู เอ็น นะครับเพื่อสหประชาชาตินะแล้วก็แล้วก็เป็นพวกอาสาสมัครด้วยแหละก็เลยเข้าไปรักษาคนในคนลาวที่อยู่ในหมู่บ้านในป่าในแบบ ที่ห่างไกลอย่างนั้นนะฮะเพื่อไปหมู่บ้านแห่งนั้น ปกติเนี่ย หมอโทมัสเนี่ยก็จะติดต่อกับทางวิทยุกับกับส่วนกลางหรือหน่วยงานของเขาเนี่ยทุกสัปดาห์ แต่อยู่ๆครับ ยู เอ็น บอกว่าแบบติดต่อกับหมอโทมัสไม่ได้มาสามสี่เดือนแล้วไม่ไม่รู้เป็นอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็เลยขอร้องไปทางสหรัฐอเมริกาผ่านสถานทูตนะครับว่า ในสถานทูตสหรัฐในประเทศไทยว่าติดต่อกับหมอคนนี้ให้หน่อย เออแล้วก็ไปช่วยดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย เขตติดต่อกับลาวแล้วก็ จะเดินทางง่ายครับ ก็เลยส่งเนี่ยพวกเขามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเออผู้กองรพินก็พยักหน้ารับรู้นะครับ จากนั้นจะถามว่าแล้วผู้กองรพินก็ถามว่าถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วไม่เจอหมอแล้วจะจะทำยังไงต่อ สตีฟบอก ก็คงต้องเข้าไปหาสาเหตุก่อนว่าติดต่อไม่ได้เพราะอะไรตาย หรือว่าโดนลักพาตัว หรือเป็นโรคอะไรหรือเปล่า จากนั้นก็คงเขียนรายงานตามความจริงครับ อืม เมื่อจัดการนะอืมอรพินก็คุยกันไปกินกันไป เมื่อกินอาหารเสร็จเรียบร้อยก็แยกย้ายกันนอน โดยมีคนนำทางชาวลาวนะครับ อ่า เป็นคนอยู่นั่งเฝ้ายามเฝ้ากองไฟ เวลาผ่านไปถึงเช้าครับ ก็ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็จัดแจงเรื่องอาหารเช้าเสร็จก็ธุระส่วนตัวแล้วก็ออกเดินทางต่อ คณะค้นหาหรือคณะติดตามหมอโทมัสเดินทางมาได้เวลาสามวันสามคืนครับ พอเข้าเวลาเช้าวันที่สี่ครับ คนนำทางชาวลาวก็บอกกับผู้กองรพินว่า ทางข้างหน้าที่จะเดินผ่านเนี่ย มันชื่อว่า ป่าพานหายให้ระวังตัวกันหน่อยนะเวลาเดินอย่าเดินแยกหรือแตกออกจากอ่าแตกแถวหรือว่าแตกออกไปไหนโดยที่ไม่บอกมาก่อน รพินก็สงสัยป่านี้มีอะไรมีอันตรายขนาดไหนทำไมถึงเรียกว่าป่าป่าพานหายจึงถามสมหมายอ่าคนนำทางชาวลาวว่าเพราะอะไรถึงเป็นเรียกแบบนั้นและเป็นเพราะอะไร พานอ่าเขาเรียกคนนำทางก็ได้นะหรือจะเรียกพานสมหมายก็ได้บอกบอกว่า ป่าตรงนั้นน่ะ พวกพรานที่เคยเข้าไปล่าสัตว์หรือตามสัตว์ที่โดนยิงบาดเจ็บเข้าไปมักไม่ได้กลับออกจากป่านั้นมาอีกเลยส่วนมากจะหายแบบหายไปแบบไร้ร่องรอยน้อยคนที่จะได้กลับออกมา ก็ที่ที่กลับออกมาได้ก็เป็นที่ว่าเออเข้าไปนิดเดียวเข้าไม่ลึกมากแล้วก็บอกจะบอกว่าที่นั่นโอ้มีสัตว์ดุร้ายสัตว์ป่าเยอะสัตว์หลายๆหมดแบบที่ไม่เคยเจอเคยเจอมาก่อนแล้วแต่ละตัวก็ใหญ่เหลือเกิน สมหมายหรือว่าอ่าคนนำทางที่สมหมายหรือว่าพรานสมหมายก็บอกว่าที่เราต้องเดินตัดป่าช่วงนี้เพราะว่า ช่วงนี้เป็นทุ่งโล่งและแคบเกวียนสามารถเดินไปได้และใช้เวลาไม่เกินสองวันก็จะจะทะลุถึงเขตหมู่บ้านนั้นได้เลยแต่ถ้าเราจะอ้อมป่าแห่งนี้ต้องใช้เวลาเพิ่มอีกสิบกว่าวันตก สิบถึงสิบห้าวัน แล้วพินได้ฟังแบบนั้นครับก็รีบไปบอกเรื่องราวทั้งหมดกับพวกที่เหลือได้เข้าใจจากนั้นทั้งหมดก็เดินเข้าป่าผ่านหายเข้าไป พอเดินเข้าป่าพานหายไปทั้งหมดก็ต้อง เดินด้วยความระมัดระวังตามคำบอกของคนนำทางครับ แต่ระหว่างเดินทางนะครับก็ต้องมีความก็เกิดความหวาดเสียวจนตลอดทางเพราะ ทั้งเสือโคร่งขนาดตัวเท่างัวเท่ากระทิงเนี่ยกระโดดผ่านหน้ากองเกวียนเข้าไปเลยโอ้โหเรียกว่าตัวขนาดมหึมาไม่เคยเจอเสือเสือตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เดินไปสักพักก็เจอรอยตีนช้างขนาดใหญ่เรียกว่าคนสามารถเข้าไปนั่งเล่นได้แบบสบายๆเลย ทำให้คณะเดินทางต้องเสียวสันหลังวาบทีเดียวว่า มันอะไรจะขนาดนี้ไม่เคยเจอเสือตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเจอรอยเท้าช้างที่มันใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เมื่อเดินทางไปถึงป่าไผ่กอไผ่ที่หนาราวกับกำแพงเมืองจีนเลยนะคนนำทางบอกว่าเราจะพักกันในกอไผ่นี่แหละโดยเดี๋ยวเราฟันทางเข้าไปในพักในกอไผ่ในพื้นดินว่างที่กอไผ่ที่มันล้อมรอบอยู่นี่เนี่ย เพราะว่าใช้แล้วโดยที่ใช้กอไผ่และหนามหนาของมันขนาดใหญ่เป็นเกราะป้องกันสัตว์ร้ายในคืนนี้ สัตว์ร้ายและอันตรายจากป่าแห่งนี้จากนั้นคนนำทางก็รีบหาพื้นที่ว่างที่พอจะให้คนแปดคนและควายเนี่ยเข้าไปพักในที่มีกอไผ่ล้อมรอบได้ เมื่อเจอกอไผ่ที่มันล้อมรอบมาแผ่นดินว่างๆอยู่ครับ พวกคนนำทางและพวกพลพินก็ช่วยกันฟันกิ่งไผ่เพื่อจะถางทางพอให้คนและควายเดินเข้าไปได้ จากนั้นก็ คนนำทางบอกให้ทำธุระส่วนตัวให้เสร็จก่อนแล้วก็ ปลดปลดควายออกจากเกวียนนะครับแล้วก็เดินแล้วก็จูงควายเข้าไปผูกด้านในก่อนจากนั้นทั้งหมดก็เข้าไปอยู่ด้านใน กอไผ่นะฮะ พอเข้าไปเสร็จคนนำทางรีบตัดไม้ไผ่ขนาดใหญ่ครับมาขัดในตรงทางเข้าอ่ะไปนะเอาไม้ไผ่มาขัดเอาหนามไผ่มาซะไว้มาเป็นเรียกว่ากันทุกอย่างไม่ให้เข้ามาได้ครับเหมือนว่าทำเป็นประตูไม่ให้อะไรเข้ามาแบบนั้นเลย พวกชาวอเมริกันก็มองด้วยความสงสัยว่าทำไมต้องทำขนาดนั้นเลย ก็เลยถามรพินว่าทำไมสองคนนั้นต้องขัดทางเข้าออกแน่นหนาราวกับประตูคุกขนาดนั้นน่ะ รพินบอกในป่าแห่งนี้อันตรายมันมากคนนำทางเขาบอกแบบนั้น จากนั้นทั้งหมดก็มานั่งพักรวมกัน อ่าที่พักในคืนนี้ครับเป็นเป็นที่พื้นที่กว้างขนาดประมาณสิบห้าเมตรคูณสิบห้าเมตรเรียกก็ได้ว่าให้ทั้งคนและควายอยู่ได้แบบสบาย ทั้งหมดนั่งกินข้าวร่วมกันโดยใช้อาหารกระป๋องที่เตรียมมาจังหวะนั้นเองครับสตีฟที่เก็บความสงสัยมานานเกี่ยวกับป่าแห่งนี้อันตรายป่าแห่งนี้จึงถามคนนำทางไปว่าป่าแห่งนี้มันมีอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นถึงต้องได้ป้องกันทางเข้าอย่างแน่นหนา โดยมีนพินนะทำหน้าที่สื่อสารเป็นล่ามให้คนนำทางเลยบอกว่าป่าแห่งนี้มันมีสัตว์ร้ายอยู่มากมาย และขนาดก็ใหญ่กว่าสัตว์ปกติทั่วไปมาก นักอย่างที่เคยเจอเมื่อตอนกลางวันที่ทั้งเสือทั้งรอยตีนช้างก็ใหญ่ขนาดนั้นขนาดพรานป่ายังไม่กล้าเข้ามาในนี้เลยถ้าไม่จำเป็นจริงๆเพราะเข้ามาแล้วน้อยคนที่ที่จะได้กลับออกไปเมื่อได้ฟังรพินอธิบายแล้วชาวอเมริกันพยักหน้ารับรู้ จากนั้นก็แยกย้ายกันพักผ่อน เวลาเกือบสองทุ่มครับท่านผู้ฟังขณะนั้นทุกคนยังไม่ทันได้หลับเลย ควายที่ล่ามไว้ในในกอไผ่เริ่มมีอาการดิ้นสะบัดเชือกอย่างแรงเลย จนทุกคนเห็นได้ชัดได้ยินเสียงเลยคนนำทางชาวลาวบอกว่า แบบนี้ไอ้ควายมันต้องได้สัมผัสกับอะไรหรือได้กลิ่นอะไรแน่ๆ ถึงได้แบบทำให้มันมีอาการได้ขนาดนี้ ไม่นานเกินรอครับสิ่งที่ทำให้ควายตื่นกลัวและสะ เรียกว่าดิ้นรนขนาดนี้ก็แสดงตัวให้เห็นครับ มันเป็นเสือโคร่งครับแต่ขนาดมันเท่ากับกระทิงครับ และมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวครับ มันมาถึงห้าตัวครับ ทั้งแปดคนได้แต่ตะลึงและตกใจทั้งขนาดของเสือและจำนวนที่ผิดปกติ เพราะเสือโคร่งส่วนมากจะออกหากินตัวเดียวครับไม่ออกล่าเป็นฝูงครับเราพินถามคนนำทางว่าจะเอายังไงดี คนนำทางบอก เราอยู่ในนี้มันคงเข้ามาไม่ได้ เข้ามาได้ยากอ่ะ มันถ้ามันเข้ามาตรงไหนถ้ามันจะแหวกเข้ามาเราก็ช่วยกันยิงสกัดก็น่าจะพอรับมือได้ แล้วก็เป็นจริงอย่างคนคนนำทางบอกครับเจ้าเสือพวกนั้นพยายามจะเดินรอบที่พักนะครับมันหาทางเหมือนว่าจะเข้ามาให้ได้แต่ติดตรงที่ว่ากอไผ่กอไผ่ขยัดขนาดใหญ่และก็หนาแน่นนะและหนามก็ทั้งคมทั้งใหญ่ เสียงมันเสียงเสือมันร้องเหมือนเจ็บเหมือนมันตอนที่มันเดินเลาะหาทางเข้าแล้วมันไปโดนเอาหนามไผ่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวตามตัวตามอะไรเพราะเสือถึงจะให้ใหญ่แค่ไหนครับเสือเป็นสัตว์ที่หนังบางมากครับโดนหนามโดนอะไรหน่อยมันก็ เจ็บมันก็ร้องมันเดินรอบๆตลอดเวลาเหมือนเล่นสงครามประสาทกับพวกมนุษย์ครับ ถึงจะเข้ามาไม่ได้แต่มันก็สร้างความหวาดระแวงความหวาดกลัวให้พวกมนุษย์ได้อย่างมาก ยิ่งเจ้าควาย ดิ้นสะบัดแรงจนเชือกเกือบขาดอ่ะแต่ดีที่คนนำทางอ่ะ เข้าไปช่วยผูกให้แน่นขึ้นไม่งั้นคงแย่ถ้าเกิดควายหลุดขึ้นมาครับนี่พวกมนุษย์ก็ได้แต่ถือปืนคอยแบบยืนดูสาดส่องไปมาว่าเจ้าเสือพวกนั้นจะเข้ามาทางไหน เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่าครับ แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนครับ พอแผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนไอ้เสือครับ ไอ้คนก็แอบมองเสือมันทำท่าลุกลี้ลุกลนแล้วก็พากันวิ่งหนีจากตรงนั้นไปเลย ไม่ทันไรก็เสียงช้างร้องครับราวกับฟ้าถล่มดินทลายก็ดังออกมาจากทุกทิศทุกทางรอบๆที่พักรอบๆกอไผ่ที่ล้อมรอบอยู่ ทั้งแปดคน นะครับ มองได้เห็นคราวนี้นะครับ มันเกินกว่าสิ่งที่จะคาดคิดไว้มากนะครับเพราะมันเป็นโขลงช้างขนาดมหึมา แต่ละตัวนะครับสูงไม่ต่ำกว่าสี่เมตรยิ่งเจ้าตัวที่ยืนหน้าสุดของพวกมันนะซึ่งน่าจะเป็นตัวจ่าโขลงนะ สูงน่าจะเกินห้าเมตรครับ ใหญ่ราวกับภูเขาเหล่ากามันยืนบังแสงจันทร์จนมิดนะครับ แบบเรียกได้ว่าทั้งหมดแบบ ทั้งแปดคนนะคล้ายๆก็อยู่ในนรกและมีสัตว์นรกล้อมรอบอยู่เนี่ยนะครับเพราะแต่ละตัวนะท่าทางมันไม่เหมือนช้างทั่วไปครับท่าทางมันดุร้ายหิวกระหายเหมือนอยากจะเข้ามาในกอไผ่และฉีกกระชากร่างมนุษย์ที่อยู่ในนั้นให้ เป็นเป็นเป็นให้แหลกให้เหลวไม่เป็นชิ้นดีเลย เราพินต้องตะโกนว่าทุกคนว่าใจเย็นใจเย็นๆอย่าตื่นตระหนก เพราะกอไผ่ที่มีอยู่นั้นเป็นกอไผ่ขนาดใหญ่เรียกว่า มันแล้วมันคงยากที่จะเข้ามาได้ที่ช้างพวกนั้นจะเข้ามาได้นะครับไอ้ช้างพวกนั้นก็พยายามจะลื้อจะดึงใช้ดึงงวงดึงกอไผ่นะครับหวังจะเปิดช่องเพื่อจะเข้ามาในกอไผ่ให้ได้ แต่ติดที่ว่าหนามมันมันหนามมันยาวแล้วมันใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่มันจะดึงและแหวกเข้ามาฝ่ายมนุษย์ได้แต่นั่งผวาอย่างเดียวครับว่าไอ้ช้างโขลงเนี่ยที่มีขนาดใหญ่เนี่ยจะเข้ามา มาแหวกเข้ามาได้หรือเปล่าแต่ด้วยกอไผ่ที่มันมันมีขนาดใหญ่นะครับ ลำต้นเนี่ยขนาดแบบเรียกว่าหนึ่งคนโอบจะโอบไม่มิดเลยครับ มันถึงได้แบบช้างตัวเนี้ย ช้างพวกนี้ไม่สามารถเข้ามาได้ง่ายๆครับ มันล้อมกอไผ่พวกมนุษย์อยู่ราวๆสองชั่วโมง จึงได้ถอยห่างหนีออกไป เสียงช้างค่อยๆเงียบไปเงียบไป ตกราวๆตีหนึ่งกว่าๆครับ ฝ่ายมนุษย์ก็ได้ผ่อนคลายลงและหลับกันลงได้เพราะว่าช้างมันมันไม่อยู่แล้วเสียงก็หายไปแล้วจนรุ่งเช้าครับคนนำทางก็ ตัดกอไผ่ออกมาก่อนเอาไม้ที่ขัดขัดไว้ดึงออกทีละหน่อยแล้วออกจากกอไผ่ออกไปดูลาดราวก่อนเดินไปดูลาดราวสักพัก ครึ่งชั่วโมงก็กลับมาแล้วบอกไม่มีวี่แววทั้งทั้งช้างทั้งเสือเลยจากนั้นทั้งหมดก็รีบออกจากตรงนั้นครับและ และก็รีบเดินทางทันทีเลยครับเรียกว่าไม่กินข้าวเช้าเลยอะทั้งหมดครับ เดินทางเดินทางมาและในเย็นวันนั้นเองครับก็ผ่านพ้นป่าพานหายออกมา แต่ก็ยังไม่ไว้วางใจนะครับเดินทางออกห่างจากป่าพานหายราวๆสองกิโลถึงได้หยุดพักตรงนั้นแล้วก็ว่าคืนนี้ต้องพักแรมที่นี่แล้ว จากนั้นคนนำทางก็บอกว่าเราพักกันตรงนี้นะเดี๋ยวหุงหาอาหารให้แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้สายๆนะฮะเราจะถึงหมู่บ้านแห่งนั้นแล้ว พวกฝ่ายอเมริกันครับก็เตรียมวิทยุสื่อสารออกมาเลยก็ลองเรียกไปเรียกไปแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับออกมา แต่ก็ได้บอกกับทางฝ่ายไทยและคนนำทางว่าพรุ่งนี้ให้ระวังตัวกันหน่อยนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะที่นั่นไม่สามารถติดต่อคนของเขาได้เลยและก็ไม่มีใครติดต่อกลับมา จากนั้นทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปพอเช้ามืดทุกคนตื่นมาแล้วครับ ก็ออกเดินทางทันที จนถึงเวลาราวๆแบบสิบเอ็ดโมงทั้งหมดก็ถึงหมู่บ้านแห่งนั้นกลางป่า ถึงหมู่บ้านกลางป่าแห่งนั้น ทั้งหมดกระจายกันออกสำรวจรอบๆหมู่บ้าน ก็ไม่เจอสิ่งมีชีวิตอะไรเลยครับ ก็จนมารวมตัวกันอีก แล้วก็ได้ต่างคนต่างซักถามแล้วก็ได้ข้อมูลคร่าวๆว่า หมู่บ้านแห่งนี้มีบ้านเรือนหลังประมาณสักห้าสิบหลัง แต่ไม่เจอผู้คนหรือสิ่งมีชีวิตอยู่เลย จากนั้นสตีฟที่เป็นหัวหน้าคณะในครั้งนี้นะครับ ก็ให้บอกว่าให้เดินสำรวจให้รอบๆอีกอย่างละเอียดแต่ละบ้านแต่ละบ้านทุกหลังเลย เออว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่ จากนั้นไม่นานครับ ทั้งฝ่ายตชดไทยก็เจอกับวิทยุสื่อสารขึ้นหนึ่งก็จึงเรียกอ่าพวกอ่าฝ่ายอเมริกันไปดู ฝ่ายอเมริกันมาดูก็เห็นว่าเอ้ยนี่เป็นวิทยุของหมอนี่ ที่เข้ามาช่วยรักษาคนไข้ที่ที่ใช้สื่อสารกับคนภายนอกเนี่ยสภาพก็ยังดีเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเสียหายเลยยังใช้การได้ใช้งานได้แต่คนหายไปไหน จากนั้นทั้งหมดก็ช่วยสำรวจรอบๆหมู่บ้านทั่วหมู่บ้านอีกทีจนห้าโมงเย็นทั้งหมดก็มารวมตัวกันแล้วก็พักแรมกันกลางหมู่บ้านนะครับ จากการสำรวจจากการทั้งหมดพวกทั้งหมดก็มามาพูดคุยกันว่ามันเกิดอะไรกันแน่ทั้งชาวบ้านเข้าของเครื่องใช้ทั้งหมดอยู่ในสภาพดีไม่ได้ถูกทำลายมีแต่แบบเหมือนนี่อยากย้ายขึ้นอะไรขึ้นไหมที่มันเหมือนของไม่ได้ใช้มานานมีฝุ่นเกาะมีอะไรมั้ง แต่ชาวบ้าน ไปไหนชาวบ้านคงไม่ได้ถูกฆ่าตายไม่ได้และไม่ได้อพยพไปไหนอพยพหนีอะไรไปไหนแน่เพราะข้าวของทุกอย่างยังอยู่ครบหมดทุกบ้านจะว่าโจรปล้นก็คงไม่ใช่ไม่มีเพราะไม่มีร่องรอยการต่อสู้กันอะไรเลยหรือว่าจะโข่งช้างจะเข้ามารื้อหมู่บ้านก็ไม่ใช่เพราะทั้งบ้านเรือนข้าวของเครื่องใช้อยู่ในสภาพดีๆ ทุกคนงงไปหมดยังหาข้อสรุปไม่ได้ คล้ายๆกับว่า ทั้งชาวบ้านทั้งที่หมดทั้งหมดที่อยู่ที่นี่กับสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์อะไรที่อยู่ที่นี่เคยอาศัยอยู่ที่นี่อยู่ดีๆก็หายตัวไป หรือไม่ก็พากันเดินไปหายไปไหนสักแห่งแล้วก็กลับมาไม่ได้ แล้วพินเลยถามฝ่ายอเมริกันว่าจะเอายังไงต่อ ฝ่ายอเมริกันบอกเดี๋ยวลองสำรวจรอบๆหมู่บ้านอีกสักสองสามวันนะถ้าไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มก็เดินทางกลับทันที หลังจากนั้นทั้งหมดก็มาช่วยก็มาพักผ่อนแล้วก็สำรวจทั้งในหมู่บ้านและรอบๆหมู่บ้านอีกสามวันก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลยไม่พบร่องรอยสิ่งมีชีวิตอะไรเลย ที่ว่าจะเจอแถวนั้น ก็ตกทั้งหมดก็ฝ่ายอเมริกันบอกตกลงก็กลับ เดินทางกลับครับและเรื่องนี้นะครับทางฝ่ายอเมริกาก็ปิดข่าวเงียบไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยเรื่องเกี่ยวกับว่าหมู่บ้าน กลางป่าในประเทศลาว ที่มีคนเคยอาศัยอยู่และมีคนอเมริกันเคยมาอยู่ที่นี่ ว่าและมันหายไปไหนหายไปได้อย่างไรก็ไม่มีข่าวข่าวจากเรื่องนี้ออกมาอีกเลยครับ และนี่ก็ครับก็คือเรื่องของหมู่บ้านร้างกลางป่าหรือหมู่บ้านอาถรรพ์กลางป่าในประเทศลาว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากติดตามช่องไมค์คนแสวงหาด้วยครับขอบคุณครับ